อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษากับคุณครูฮาซูฮานะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะนักเรียนเราได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับ การแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการใช่ไหมคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น อ่า นักเรียนตามคุณครูมาเลยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนก็คือเรื่อง ความสัมพันธ์ของผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง บอกความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายได้ สอง วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของผู้ซื้อและผู้ขายได้ค่ะ ความสัมพันธ์นะคะระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ผู้ซื้อและผู้ขายจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือกัน ผู้ซื้อเกิดความพอใจ ผู้ขายจะได้รับเงินเป็นรายได้จากการขายสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่าในชีวิตประจำวันเราอาจจะอยู่ในฐานะเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้นะคะ อ่า อย่างเช่น คุณแม่นำผักไปขายที่ตลาด แสดงว่าคุณแม่เป็นผู้ขายใช่ไหมคะ อ่า หลังจากนั้นคุณแม่นำเงินที่ได้ไปซื้อเนื้อไว้ทำอาหาร อ่า คุณแม่เป็นผู้ซื้อใช่ไหมคะ แสดงว่าคุณแม่ อ่า อยู่ในฐานะของผู้ขายและก็ผู้ซื้อในเวลาเดียวกันได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าผู้ซื้อนะคะ อ่า ผู้ซื้อนะคะก็คือผู้ที่นำเงินไปซื้อสินค้าและบริการต่างๆมาใช้สอยหรือบริโภคตามความต้องการของตน ผู้ซื้อส่วนมากมักจะอยู่ในฐานะผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของคำว่าผู้ขายนะคะ ผู้ขายก็คือ ผู้ที่นำผลผลิตหรือบริการมาแลกกับเงิน ผู้ขายส่วนมากมักจะอยู่ในฐานะเป็นผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการนั่นเองค่ะ ผู้ซื้อนะคะเป็นผู้ที่ตัดสินใจซื้อ เวลาที่เราจะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการต่างๆนั้น อ่าเรามาดูนะคะว่าเรานั้นต้องเลือกอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่ง เปรียบเทียบราคา ปริมาณ และคุณภาพสินค้าและบริการ สอง ตรวจสอบคุณภาพสินค้าและบริการก่อนที่เราจะซื้อหรือว่าใช้บริการ สาม เลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นเท่านั้น สี่ คำนึงถึงรายได้ของตนเอง อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ขายสิ่งที่ผู้ขายจะได้นะคะ ก็คือจะได้เป็นกำไรในการขายของในส่วนของผู้ซื้อนะคะ สิ่งที่จะได้ก็คือจะได้สินค้านั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ กล้านำผลไม้มาขาย แล้วนำเงินมาซื้อเสื้อผ้า เจนขายเสื้อผ้าแล้วนำเงินไปซื้อผลไม้ แสดงว่ากล้ากับเจนเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในเวลาเดียวกันได้นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าผู้ขายจะเป็นผู้กำหนดราคา ในการกำหนดราคานะคะ ถ้าร้านไหนกำหนดราคาสินค้าแพง อ่า ก็จะมีผู้ซื้อจำนวนน้อย แต่ถ้าร้านไหนกำหนดสินค้าราคาเหมาะสม ก็จะมีผู้ซื้อมากนั่นเองค่ะ เรามาดูร้านที่หนึ่งนะคะ กำหนดสินค้านะคะ ราคาก็คือ สี่สิบ บาทนะคะ ก๋วยเตี๋ยวราคา สี่สิบ บาท เรามาดูกันนะคะว่าผู้ซื้อ อ่ะ ผู้ซื้อจะได้อะไรนะคะ ก็คือซื้อสินค้าราคาแพง ผู้ซื้อก็จะไม่พอใจ และก็จะเหลือเงินน้อยอ่านี่ฐานะของผู้ซื้อนะคะ ในฐานะของผู้ขายนะคะ หรือว่าแม่ค้านะคะ จะขายสินค้าได้น้อย เพราะว่ามีคนซื้อน้อยใช่ไหมคะ แล้วก็จะขาดทุนนั่นเองค่ะ ก็จะไม่ได้กำไร อ่าเรามาดูร้านที่สองนะคะ อ่าร้านที่สองนะคะ ร้านป้านวลนะคะ อ่าป้านวลกำหนดราคา ยี่สิบ บาทนะคะก๋วยเตี๋ยวราคา ยี่สิบ บาท เรามาดูผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อก็จะได้สินค้าที่ต้องการ ราคาไม่แพง แล้วก็จะมีเงินเหลือนั่นเองค่ะ อ่าในส่วนของผู้ขายหรือว่าแม่ค้านะคะ จะได้ขายสินค้าได้มาก แล้วก็จะได้กำไรอีกด้วยนะคะ ดูสิคะ ถ้าเรากำหนดราคาได้เหมาะสมกับสินค้าหรือว่าบริการของเราอ่าผู้ซื้อก็จะมีความพอใจในการซื้อหรือว่าใช้บริการของเรานั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ การขายระหว่างร้านที่หนึ่งนะคะ ขายไอติมราคา สิบ บาท กับร้านที่สองนะคะ ขายไอติมในราคา ยี่สิบ บาท ถ้านักเรียน นักเรียนอยากจะซื้อร้านไหนคะ อ่า ทุกคนก็อยากจะซื้อร้านที่ราคาไม่แพงแล้วก็เหมาะสมกับสินค้าใช่ไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ เป็นการกำหนดราคาที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ ถ้าเรากำหนดราคาเหมาะสม เราก็จะมีกำไรและจะ อ่า จะมีผู้ซื้อเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปนะคะนักเรียน อ่า เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ จับคู่ผู้ซื้อกับผู้ขายและผู้ให้บริการ อ่า ที่สัมพันธ์กันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันจับคู่นะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ อ่า หัวข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เรามาดูว่า อ่า หนูน้อยซื้อส้มตำ อ่า การที่หนูน้อยจะซื้อส้มตำนั้น เรามาดูว่า อ่า ก็ต้องไปคู่กับป้าดาว เปิดร้านส้มตำใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าหนูน้อยจะซื้อส้มตำ อ่า ข้อที่สองนะคะ น้ำจะตัดผม ก็ต้องไปร้านลุงดำ เปิดร้านตัดผมนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ฝนอยากซื้อยางลบ อ่า ป้าดาขายอุปกรณ์การเรียน อ่า ใช่ไหมนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นการกำหนดนะคะ ผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็ผู้บริการนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างสถานการณ์นะคะ สถานการณ์แรกนะคะ ป้ายุอ่าป้ายุภา เป็นแม่ค้าขายส้ม เมื่อมีลูกค้ามาซื้อส้ม ป้ายุภาจะชั่งส้มเต็มจำนวนที่ลูกค้าต้องการ และยังหันหน้าด้านนะคะ ด้านหน้าเครื่องชั่งให้ลูกค้าเห็น เพื่อให้ลูกค้าตรวจสอบความถูกต้องอยู่เป็นประจำ และในบางครั้งป้ายุภาก็จะแถมส้มให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ อ่าเรามาดูว่าป้ายุภานะคะกับร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ นักเรียนอยากจะซื้อร้านไหนนะคะ อ่าเรามาดูร้านที่สองนะคะ ก็คือป้าอุไร เป็นแม่ค้าขายมะม่วง เมื่อมีลูกค้ามาซื้อมะม่วง ป้าอุไรจะหันด้านหน้าเครื่องชั่งไปทางอื่น เพื่อไม่ให้ลูกค้าเห็น แล้วชั่งมะม่วงไม่เต็มจำนวนขายให้ลูกค้าเสมอ ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนอยากจะซื้อร้านไหนคะ อ่า ทุกคนอยากจะซื้อส้มร้านป้ายุภาใช่ไหมคะ เพราะว่าป้ายุภานั้นมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าใช่ไหมคะ เวลาชั่งน้ำหนัก ป้ายุภาก็จะชั่งหันหน้าไปทางอ่าผู้ซื้อนะคะ แล้วก็บางครั้งป้าเขาก็จะแถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นการขายที่อ่าสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นการขายที่สุจริตนะคะ ไม่ไปโกงตาชั่งลูกค้านั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะ คุณครูก็ขอสรุปนะคะ บทเรียนที่เราได้เรียนไปวันนี้นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะอ่าเรามาดูนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ก็คือต้องพึ่งพาอาศัยกัน ผู้ขายเป็นผู้กำหนดราคา แล้วก็ผู้ซื้อเป็นผู้ตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะ อ่ามีความพึ่งพาอาศัยกันก็คือ ผู้ซื้อเกิดความพอใจ ผู้ขายจะได้รับเงินเป็นรายได้จากการขายสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ ในส่วนของผู้ขายเป็นผู้กำหนดราคานั้น ราคาแพง ผู้ซื้อน้อย ถ้าราคาเหมาะสม ผู้ซื้อก็จะมากใช่ไหมคะ ต่อไป ผู้ซื้อเป็นผู้กำหนดซื้อ อ่ะก็จะมีการเปรียบเทียบนะคะอ่ะราคาสินค้าแล้วก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพของสินค้า แล้วก็จะดูว่ามีความจำเป็นหรือเปล่าในการซื้อสินค้านั้นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ผู้ซื้อก็ต้องดูรายได้ของตัวเองด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปซื้อสินค้าต่างๆค่ะ นี่แหละค่ะก็คือสรุปที่เราเรียนวันนี้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของผู้ซื้อและผู้ขายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน คุณครูก็อ่าขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์